คือเข้ามาหน้าร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเราต้องจอดรถตรงนี้ แล้วก็ พอมองออกไปถ้าคนเข้ามาจะเข้ามาจากข้างหน้าฝั่งนู้นเพราะว่าหาทางเข้าไม่เจอแต่จริงๆทางเข้าที่ง่ายคือเข้ามาทางนี้นะครับ เข้ามาทางนี้เป็นตลาดใหม่ตรงนี้นะครับให้ให้จอดรถจากฝั่งตรงนู้นนะครับฝั่งตลาดแล้วก็เดินเข้ามา เข้ามาร้านนะครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนั้นจะมีที่จอดรถเยอะเข้ามาก็คือร้านนี้นะครับ พนักงานเขาก็จะเรียกนะครับ
ขอเชิญหมายเลข เอ
แล้วถ้าเราได้คิวแล้วแล้วเราก็
หนึ่งห้าแปดเอหนึ่งห้าแปด
เดินเข้าไปติดต่อพนักงานด้านในมี คิว อาร์ code ให้สแกน สแกนเมนูก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกว่าเราจะกินอะไรแล้วก็สั่งตามนี้ ไม่ค่อยสั่งนะครับเพราะว่าอาหารเยอะมากเขาไม่ได้จำกัดเวลาด้วยก็ทางร้านเขาจะแนะนำให้ สั่งทีละ ห้าเมนูนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะเกินไม่งั้นมันจะเยอะเกินเดี๋ยวทานไม่หมดนะครับโดนปรับ ราคาสามร้อยสิบเก้าบาทนะครับแบบจุกๆบอกเลยว่า พุงกาง เร่งกินเร็วมากประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าต้องรีบจ่ายตังค์แล้วเพราะว่าข้างนอกคนรอคิวเยอะมาก ต้องจองคิวมาก่อนนะ ถ้าไม่งั้นคิว walk in ก็อาจจะรอนานกินมากออกไปได้